ครับนี่ก็คือ ไอ้เพิ่นรูปร่อก็มูครับต้นนี้ นะครับเพิ่นซ่อน ซ่อนลูกครับโอ้พี่น้อง นี่ครับก็คืออีก ส่วนหนึ่งใน สวนของเราก็คือละมุดนั่นเองพี่น้องลูกครับนี่ก็คือ ผลไม้ชนิดนี้ครับ ในสวนผลไม้เขาปลูกแค่เดียวแต่ว่า มีอยู่ประมาณสาม ลูกปลูกแถวเดียวแต่ว่าโอ้พี่น้องมันจะได้ เป็นผลไม้ไป ในครัวเรือนอยู่ทั้งปีครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ครับสังเกตเพิ่นจะลูกเพิ่นจะเป็นหลายรุ่น นะครับ เพิ่นจะบ่เป็นบ่ติดพร้อม กัน นี่ครับมี ถัดมากครับนอกจากถ่ายสวน ลูกของเพิ่นจะเริ่มดกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ลูกปลูกแถวเดียวแต่ว่าโอ้พี่น้องมันจะได้ เป็นผลไม้ไป ในครัวเรือนอยู่ทั้งปีครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นผลไม้ได้ดีมากเลยครับเฮา บ่เบื่อครับสำหรับละมุดเนี่ย ครับเพิ่นสุกเพิ่นก็จะหวานหอม นั่นเองครับนี่ครับ นี่ก็คือ เออ เออเห็นเห็นแล้วนะครับนี่ก็คือไอ้มะพร้าวต้นนี้ที่ว่า น้ำ เขาท่วมอยู่ หลายกว่าเออหมู่ของเพื่อนนั่นเองนะครับ พาพี่น้องครับมา ไอ้ชมถ่ายสวน นี่ครับตอนนี้ น้ำ แห้ง หมดเลยครับอยู่ในสวน บ่ทำให้ผิดหวัง นี่ครับต้นหัวแถวนะครับลูกอยู่ด้าน ล่างพี่น้อง นะครับเขาต้องเปิดหาโอ้ดกกับ คือ จะได้เห็น หน้าค่าตาชัดเจน ครับ นี่ครับหลังจากไอ้ กลางช่วงกลางฝน เมื่อใดใส่ไอ้ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นนะไอ้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องโอ้แต่ว่าครับพี่น้อง น้ำแห้ง ยืนต้นเองได้สบายนะครับ นี่ก็คือ หลังฝนเออ เป็นปุ่มนะครับก็คือ ลูกของเพิ่นนั่นเอง เนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่เฮาลงมา ชมมาเบิ่งตอนใดกันกับ กับรถต้นแล้วนั่นเองนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือมะขามเทศเดี๋ยวพาพี่น้องครับไป ไปเบิ่งไปชม ละมุดนั่นเอง นะครับเพราะว่าแต่ว่าครับพี่น้อง น้ำแห้ง ยืนต้นเองได้สบายนะครับ นี่ก็คือ หลังฝนเออ บ่ทำให้ผิดหวัง นี่ครับต้นหัวแถวนะครับลูกอยู่ด้าน ล่างพี่น้อง นะครับเขาต้องเปิดหาโอ้ดกกับพาพี่น้องครับมา ไอ้ชมถ่ายสวน นี่ครับตอนนี้ น้ำ แห้ง หมดเลยครับอยู่ในสวนหลายขนาด ส่งผลดีครับ สวนครับสังเกตเพิ่นจะลูกเพิ่นจะเป็นหลายรุ่น นะครับ เพิ่นจะบ่เป็นบ่ติดพร้อม กัน นี่ครับมี นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่น่า ภูมิใจแล้วก็ นี่ครับสังเกตเพิ่นเพิ่นซ่อนซ่อนลูกนะครับบ่แม่นซ่อนรูป ซ่อนน้อง ยิ่งเสียไอ้ยิ่งง่าหลายพี่น้องครับ บ่ได้ใส่ไอ้ไอ้ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นนะไอ้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องโอ้ยนี่ก็ตัดทัดเข้ามาครับลูก ไอ้นี่ครับเป็นตาสะอ่อนนะพี่น้องก็คือลูกดกนั่นเองครับ นี่ครับ อันนี้เฮาไอ้บ่ได้นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่น่า ไอ้ภูมิใจแล้วก็ นี่ครับสังเกตเพิ่นเพิ่นซ่อนซ่อนลูกนะครับบ่แม่นซ่อนรูป ซ่อนสังเกตเพิ่นจะลูกเพิ่นจะเป็นหลายรุ่น นะครับ เพิ่นจะบ่เป็นบ่ติดพร้อม กัน นี่ครับมี แล้วก็เป็นผลไม้ได้ดีมากเลยครับเฮา บ่เบื่อครับสำหรับละมุดเนี่ย ครับเพิ่นสุกเพิ่นก็จะหวานหอม นั่นเองครับอันนี้ครับของเฮาก็คือเฮาจะได้ไอ้ ไอ้เก็บผลผลิตบ่พร้อมกัน เฮาก็จะ ไอ้กินท่านนั่นเองพี่น้องครับหยุดไปเป็นเป็นอาทิตย์เลยนะพี่น้องเป็นสัปดาห์ แล้วก็มา อันนี้เขาเรียกว่าฟ้า หลังฝนครับนี่พี่จุดที่เพิ่นบ่ติดเฮาก็ได้นำผลไม้ชนิดมาปลูกแค่นี้ครับโอ้ครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยครับ นี่ครับ ครับนี่ก็ นี่ก็คือ เออ เออเห็นเห็นแล้วนะครับก็ ปลูกปลูกแถวเดียวแต่ว่าโอ้พี่น้องมันจะได้ เป็นผลไม้ไป ในครัวเรือนอยู่ทั้งปีครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ใส่ปุ๋ยสารเคมีเฮาเพียงแต่ เอาพวกวัชพืชหญ้าส่วนเกินออกแล้วก็ คุ้มหน้าดิน อยู่ไอ้ บ่ได้ใส่ไอ้ไอ้ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นนะไอ้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องโอ้เพิ่นซ่อน ซ่อนลูกครับโอ้พี่น้อง นี่ครับก็คืออีก ส่วนหนึ่งใน สวนของเราก็คือละมุดนั่นเองพี่น้อง ปลูกปลูกแถวเดียวแต่ว่าโอ้พี่น้องมันจะได้ เป็นผลไม้ไป ในครัวเรือนอยู่ทั้งปีครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ผลไม้ของเฮานะครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องครับ ไอ้มาตอนนี้อยู่ด้านบนอยู่ไอ้ร่มร่มพอสมควรครับและสิ่งที่แปลกตาพี่น้องก็คือ ลืมหมวกครับ ปลูกปลูกแถวเดียวแต่ว่าโอ้พี่น้องมันจะได้ เป็นผลไม้ไป ในครัวเรือนอยู่ทั้งปีครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ สวัสดีพี่น้องครับ พี่น้องจะได้ยินเสียงลมพัดนะครับแล้วก็ นะครับเบื้องท้องฟ้าเลยครับ นี่ก็คือ มะพร้าวต้นนี้ที่ว่า น้ำ เขาท่วมอยู่ หลายกว่าเอ่อหมู่ของเพื่อนนั่นเองนะครับ นี่ ครับนี่ก็คือ ไอ้เพื่อนรูปร่อก็หมู่ครับต้นนี้ นะครับกับการติดดอกของเพื่อน ติดตลอดครับดอกแล้วก็ลูกของเพื่อน แล้วเพิ่นก็จะแซมดอกแล้วก็เป็นหลายรุ่นทุกรุ่นครับทั้งปีในครัวเรือนทั้งปีครับคือละมุดก็คือ ต้องการละมุดก็คือมาสวนได้เลยนะครับทั้งปีบ่ว่าจะเป็นฤดู นี่ครับ อันนี้ต้นนี่ครับ ยิ่งมาเบิงยิ่งเป็นตะสวรรค์ครับ นี่ครับพี่น้องสังเกตยิ่งงาเข้าหลายครับนี่คือต้นทันมา พี่น้องจะได้ยินเสียงลมพัดโอ้อากาศดีพัดมากครับนอกจากถ่ายสวน ลูกของเพื่อนจะเริ่มดกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ บ่ห้ามให้ผิดหวัง นี่ครับต้นหัวแถวนะครับลูกอยู่ด้าน ล่างพี่น้อง นะครับเขาต้องเปิดหาโอ้ดกกับ เมื่อใดใส่ไอ้ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นนะไอ้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องโอ้หยุดไปเป็นเป็นอาทิตย์เลยนะพี่น้องเป็นสัปดาห์ แล้วก็มา อันนี้เขาเรียกว่าฟ้า หลังฝนครับนี่พี่น้อง ครับนี่ก็คือ ไอ้เพิ่นรูปร่อก็มูครับต้นนี้ นะครับของเฮาก็คือเฮาจะได้ไอ้ ไอ้เก็บผลผลิตบ่พร้อมกัน เฮาก็จะ ไอ้กินท่านนั่นเองพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับ พี่น้องจะได้ยินเสียงลมพัดนะครับแล้วก็ นะครับเบื้องท้องฟ้าเลยครับ หยุดไปเป็นเป็นอาทิตย์เลยนะพี่น้องเป็นสัปดาห์ แล้วก็มา อันนี้เขาเรียกว่าฟ้า หลังฝนครับนี่พี่น้องนี่ก็คือ มะพร้าวต้นนี้ที่ว่า น้ำ เขาท่วมอยู่ หลายกว่าเอ่อหมู่ของเพื่อนนั่นเองนะครับ น้องจะเห็นนะครับ มาปลูกแทนพวกนะครับสองต้น ครับก็คือนี่ครับก็คือ เพิ่นอยู่หัวแถวสมกับอยู่หัวแถวครับ กำลังมืดครึ้ม ครับแล้วก็ลมกำลังพัดเอา ฝนมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ด้านบน ของสวนแล้วครับเดี๋ยวแล้วก็เป็นผลไม้ได้ดีมากเลยครับเฮา บ่เบื่อครับสำหรับละมุดเนี่ย ครับเพิ่นสุกเพิ่นก็จะหวานหอม นั่นเองครับอันนี้ครับนี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่น่า ภูมิใจแล้วก็ นี่ครับสังเกตเพิ่นเพิ่นซ่อนซ่อนลูกนะครับบ่แม่นซ่อนรูป ตอนผลไม้ของเฮานะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องครับ ไอ้มาตอนนี้อยู่ด้านบนอยู่ไอ้ร่มร่มพอสมควรครับและสิ่งที่แปลกตาพี่น้องก็คือ ลืมหมวกครับน้องจะเห็นนะครับ มาปลูกแทนพวกนะครับสองต้น ครับก็คือนี่ครับก็คือ เป็นอยู่หัวแถวสมกับอยู่หัวแถวครับปลูกครับนี่ก็คือ ผลไม้ชนิดนี้ครับ สวัสดีพี่น้องครับ พี่น้องจะได้ยินเสียงลมพัดนะครับแล้วก็ นะครับเบื้องท้องฟ้าเลยครับ นี่นะครับ ลูกดกเลยเลยพี่น้องเดี๋ยวมาเบื้องต้น ถัดมาพี่น้องจะเห็นครับ อันนี้มีแถวเดียวครับทั้งหมดเลยละหมด นะครับ สิ่งที่ตามมาครับก็คือ การติดดอกของมะขาม เทศในสวน ของเฮานั่นเองนะครับเนาะ ครับนี่ผลไม้ของเฮานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับ ไอ้มาตอนนี้อยู่ด้านบนอยู่ไอ้ร่มร่มพอสมควรครับและสิ่งที่แปลกตาพี่น้องก็คือ ลืมหมวกครับน้องจะเห็นนะครับ มาปลูกแทนพวกนะครับสองต้น ครับก็คือนี่ครับก็คือ เป็นอยู่หัวแถวสมกับอยู่หัวแถวครับ